งานวิ่งที่เส้นทางสวยและสนุกที่สุด MCOT Run Krabi 2022 กับเส้นทางวิ่งบนหาดนพรัตน์ธารา และอ่าวนางจังหวัดกระบี่ ประเภท Mini marathon 10.5 กิโลเมตร ค่าสมัคร 490 บาท ประเภท Fun Run 5 กิโลเมตร ค่าสมัคร 390 บาท มาเติมสีสันและความเซ็กซี่ ในประเภท Sporty Bikini Beach Run 3 กิโลเมตร ค่าสมัคร 390 บาท และ VIP 1,000 บาท พบกันวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน 2565 ณ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติ หาดนพรัตน์ธาราจังหวัดกระบี่ สมัครออนไลน์ได้ที่ www.thaisporthub.com หรือที่สถานีวิทยุอสมททั่วภาคใต้ใกล้บ้านคุณ สอบถามเพิ่มเติมโทร 075 623 563 084 051 3383 และ 062 941 5166 และ Facebook Fanpage MCOT Run Krabi 2022 โดยศูนย์บริหารวิทยุกระจายเสียงภาคใต้ บริษัทอสมทจำกัดมหาชน